สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับคนที่ชื่นชอบกล้วยไม้ป่านะคะ วันนี้พบกับช่องน้องภูผานะคะ วันนี้เราจะเอาเอื้องไอยเรศที่บานที่ฉะเชิงเทรามาให้ชมกันนะคะ ในรูปนี้ก็จะเป็น ที่เราได้มาจากทางภาคใต้นะคะ เอื้องไอยเรศนี้เป็นกล้วยไม้สกุลช้างนะคะ หรือเรียกกันว่าเอื้องพวงมาลัย เอื้องพวงหางกระรอก ซึ่งเป็นกล้วยไม้ ที่มี กระจายในทั่วประเทศไทย แล้วก็มีความงดงาม ช่อจะแน่นและยาว จะเห็นได้ว่าไอยเรศที่มาจากป่า จะ สวย แล้วก็งดงามมากนะคะ ของเรานี้ ได้มาจากทางภาคใต้ ช่อเขาอาจจะสั้น แต่ว่าความหอมเนี้ยคือ หอมมากเลยนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่มีลำต้นแข็งแรงคล้ายกล้วยไม้ช้างแต่ใบยาวกว่าและแคบกว่า ใบยาวประมาณ 40 เซน กว้างประมาณ 4 เซนนะคะ มีสีเขียวแก่สลับกับสีเขียวอ่อนตามความยาวของใบ ส่วนช่อดอกเขาจะเป็นรูปทรงกระบอกโค้ง ห้อยลงยาวประมาณ 30 เซน แต่ของเราอาจจะไม่ถึงนะคะ น่าจะประมาณ 20 เซนได้ ลักษณะช่อดอกของเขาจะประมาณ 1-2 เซนนะคะ สีกลีบของดอก จะเป็นสีขาวจุดประกายม่วงนะคะ ปลาย เดือยดอกจะมีสีม่วงอ่อน แล้วก็ของเรานี่จะเป็น สีม่วงอ่อน แล้วจะมีอีกพันหนึ่งที่เป็นขาวล้วนนะคะ ซึ่งแบบนั้นเขาจะเรียกว่าไอยเรศเผือก ซึ่งเป็นพันธุ์ที่หายากมากๆเลยค่ะ ฤดูการออกดอกของเขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณเดือนเมษาถึงพฤษภาค่ะ เขาปลูกง่ายเลี้ยงง่ายให้ดอกทุกปี ชอบแสงแดดมากกว่ากล้วยไม้ช้าง เราจึงปลูกเขาไว้ในที่ที่รับแสงแดดมากกว่าการที่ปลูกกล้วยไม้ช้าง วิธีการปลูกของเราก็จะนำไปเกาะกับกิ่งไม้หรือว่าท่อนไม้หรือว่าไปเกาะกับต้นไม้ ทาง บ้านน้องภูผาก็จะเลือกไปเกาะกับต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ จะเลือกไปเกาะไว้กับท่อนไม้นะคะ ที่มีแสงแดดส่องถึง กอนี้ ออกเป็นปีที่3แล้วค่ะ